พี่น้องครับ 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 เป็นไงครับผม มันมานี่พี่น้องครับ มันมานพี่น้องครับ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานนี่ดีนะครับเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาหาล่อปลาไหลครับผม สิหมานบ่หมานก็ทาเบิ้งทารุ่นเนาะครับเนาะนี่แหละครับผมไม้ของเราก็ ไม้สระเขาเจ้าสูบน้ำออกแล้วพี่น้องครับ หาปลาไหลเขาเจ้าก็บ่ได้ว่าเนาะครับเนาะจังไดก็ มาเบิ้งมารุ่นนะครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง จังไดก็ เหยื่อของเรากับเบ็ดเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ผมก็ยักเบ็ดมาสิบห้าหลังพี่น้องครับ สายลีดสองร้อยปอนด์คือเก่าแหละพี่น้องครับ อี พี ก้อนหันกระหมานอยู่ครับแต่ว่ามาเบิ้งมื้อนี้นะครับเนาะว่าสิหมานบ่นะครับ จักสิหาฮูได้หลายสำใดพี่น้องครับ เหยื่อของเรากับหมูคือเก่าล่ะหมูติดมันพี่น้องครับ หมูติดมันผมก็ซอยมาเรียบร้อยแล้ว นี่แหละพี่น้อง ถึงเก่าถึงไม่ครับผมแช่ตู้เย็นไว้ จังไดกะ ไปเลยนะครับเนาะหาฮูปลาไหล ใส่ปลาไหลมันหมานนำกันพี่น้องครับไปเลยครับ คาดว่านะครับน่าจะ พอหูแล้วล่ะพี่น้อง ใส่เหยื่อกันครับผม ก็รุ่นถ้าเบิ้งนำกันนะครับเนาะว่าสิหมัน ได้อยากแต้มนะครับพี่น้อง หากินมันก็มีมือหมันมือบ่เนาะครับเนาะ ใส่ไว้ก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวค่อยมายำอีกแค่นึงนะครับเนาะ หาหูปลาไหลหลายๆก่อนพี่น้อง ค่อยมาทารุ่นทายำเท่เดียวครับผม ไปเลยครับ เบิ่งหูนี่พี่น้องครับ ตัวใหญ่แท้เหรอครับผม นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ พี่น้องครับ เป็นไงครับผม มันมานครับผม ระดับสายล่าแล้วนะครับจับเอาปลาไหลเป็นๆเลยครับผม นี่พี่น้องครับ มันหมานพี่น้องครับ จับเอาแบบง่ายๆเลยนะครับนะ ผมเหยียบเหยียบย้วนไล่ดากมันพอดีพี่น้องครับก็เลยขุดไปนะครับเนาะ พ่อพอดีครับผม มันหมานครับผมแต้มแรกนะครับนะ แต้มแรกครับผมมาแล้วครับ บ่ได้ใส่เบ็ดยากครับ แต้มแรกกับหมานพี่น้องครับนี่ครับ แต้มหมกไงนะครับนะ ผมเหยียบเหยียบไอ้ลัดพอดีพี่น้องครับ ก็เลยเอามือควดเบิ้งนะครับเนาะ เห็นแต่โผล่หัวครับพี่น้อง เอาถ้ารุ่นถ้าเบิ้งหาหูช่วยกันครับพี่น้อง ครับผม หาหูช่วยกันครับ ว่าสิหมานอีกบ่ คาดว่านะครับนะ คาดว่ามันจะเป็นหูปลาไหลอีกนะพี่น้อง นี่ครับ บ่แม่นนะพี่น้องต้องไปเบิ้ง มันยังบ้านที่แทงหูด้วยครับผม ขอบๆนะครับ เอาถ้ารุ่นถ้าเบิ้งอีกครับผม ผมจิบข้อหูปลาไหลแล้วพี่น้องครับ ถัดกันมาน้อยนึงพี่น้องครับ หูนี่นี่ย่านได้ใส่เบ็ดอยู่พี่น้อง เบิ้งครับผม นี่แหละพี่น้องครับวิธีการเบิ้งหูสัง หูปลาไหลนะครับเราสังเกตเบิ้งง่ายๆพี่น้องครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปเบิ้งทะรุ่นครับ ขออนุญาตวางสัมภาระก่อนครับผม โอ้นี่พี่น้องครับ หูอยู่นี่ครับพี่น้องครับ หูปลาไหลอยู่นี่แหละพี่น้องครับเอาผมสีย้อนนี่แหละครับผม ผมสีบกวนนะครับนะ ย้อนนี่แหละครับผมหูใหญ่อยู่ครับผม แถวเบิ้งแถวรุ่นเหมือนกันครับผม เห็นพี่น้องย้อนไว้นี่แหละ ผมบ่อยากกวนนะครับนะ ถ้ารุ่นถ้าเบิ้งครับผม ลองรอเบิ้งจากคาวนะครับเนาะถ้ามันบ่ดูดก็แสดงว่าทีมไว้นี่จากคาวครับ ใส่ไว้นี่แหละพี่น้องครับ ไปเบิ่งหูไม้ก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเราครับผม ย่างอ้อมเบิ่งแล้วพี่น้องครับ ผมก็ย่างอ้อมเบิ่งสระแล้วนะครับยังไม่ได้แทงหูเลยพี่น้องเขาเจ้าสูบน้ำ อีกประมาณ บ่กี่มือก็แทงหูแล้วครับผม รุ่นถ้าเบิ่งนำกันเดี๋ยว ตอนนี้เขาก็มีหองทองแล้วล่ะแต้มใหญ่แต้มหนึ่งนะครับนะ บ่ได้เป็นผลงานใส่เบ็ดเลยครับผม ผลงานจับเอานะครับเนาะ เหยียบรัดไว้แล้วก็ ส่วนเอาบักเอวเลยครับผม นี่ใส่เบ็ดสองหลังพี่น้อง ใส่เบ็ดสองหลังครับผม ตอนนี้นะครับ ใส่เบ็ดไว้สองหลัง หาหูบ่พอเลยครับผมเพราะว่ามัน หน้ามันแห้งเร็วครับผม จังใดก็ ถ้ารุ่นถ้าเบิ้ง ใส่ไว้สองหลัง นั่งทามาประมาณสิบห้านาทีพี่น้อง คาดว่านะพี่น้องเนาะเมื่อนี้ผมอาจจะได้แค่แต้มเดียวแหละพี่น้องครับ ปลาไหลใหญ่ตัวเดียวแหละ เอาถือว่าฟุกก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะถือว่าหมาน หมานก็ว่าได้ครับผม เมื่อนี้นะครับนะย่างไปเหยียบเหยียบรัดพอดีครับผมเอามือดีนะผมเอามือควัดเบิ้งนะพี่น้อง ถ้าบ่ควัดเบิ้งนี่บ่เห็นหัวนะครับนะ เอาจังไหนกะหมานแต้มนึงแหละพี่น้องมื้อนี้ครับผมมันกะสิเริ่มค่ำแล้วครับผม บ่ค่อยว่างเนาะครับเนาะช่วงนี้เนาะ หาปลาครับผมช่วงนี้ ออกล่าหาปลาครับผมหาใส่ไข่ใส่ดังเนาะครับเนาะ บ่ค่อยได้มาล่อปลาไหลครับผมจังหวะ จังใดก็ได้แต้มนึงก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ ได้แต้มนึง สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอไปกู้เบ็ดนะครับใส่เบ็ดไว้แค่สามหลังพี่น้องอ้อมสระเนี่ยพี่น้องครับ ใส่เบ็ดไว้ สามหลังครับผม ผมนั่งทามานี่ก็ เติบนึงแล้ว ประมาณสิบห้านาทีกว่าๆแล้วพี่น้องครับจังใดกะผมก็สิขอตัว กลับบ้านกลับซ่องแล้วล่ะพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดผมต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ คลิปหน้า อี พี หน้าว่ากันใหม่ครับผม เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหา ออก ล่าปลาไหล มีหมายอยู่พี่น้องครับเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่า มันสีหลายสีหน่อยนะพี่น้อง จังไหนก็ สำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับผม